กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายผมยังอยู่กับแขกรับเชิญของผมซึ่งวันนี้ก็มาตอบในข้อกระจ่างทุกข้อนะครับคุณผู้ชมลองฟังดูว่าทางด้านของกระทรวงยุติธรรมทางด้านของเลขารัฐมนตรีตอบอะไรยังไงบ้างคุณผู้ชมจะได้มีข้อมูลสองด้านนะฮะ กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งคุณธนกฤตอันนี้เป็นเรื่องคาใจคุณผู้ชมเยอะ
ครับ ครับ
เรื่อง กฎกระทรวงปี62คุณธนกฤตก็ได้ยินอยู่ตลอด
ครับ ครับ
บอกว่ากฎกระทรวงปี62อันนี้มาออกในสมัยคุณสมศักดิ์แน่นอน
ครับครับ
เอื้อประโยชน์ให้ใครอะไรยังไงไหมไหนอธิบายหน่อยตัวนี้
มาไอ้ข้อ42ที่พูดถึงใช่ไหม
กฎกระทรวงปี62
<laughs> คือต้องบอกงี้ก่อนว่าการออกระเบียบเนี่ยเขาออกเอาไว้เนี่ยเป็นอย่างกว้าง ผมยกตัวอย่างเช่นว่า เหมือนม้าเวลาเข้าซองอ่ะ เขาออกมาว่าช่องนี้ชั้นเยี่ยม ช่องนี้ชั้นดีมากช่องนี้ชั้นดีแต่อีกช่องหนึ่งที่จะให้มันโดนปิดไว้อยู่ ถ้าเงื่อนไขเนี่ยคนที่เขาเรียกว่า ข้อพิจารณาอย่างที่เมื่อกี้ผมใช้คำว่าระเบียบรอบคอบเนี่ย ที่ต้องพิจารณาเนี่ยถ้าพิจารณาแล้วมันไม่เข้าเนี่ยช่องไหนมันก็เข้าไม่ได้ นั่นหมายความว่าการออกระเบียบเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่ หน่วยงานเขาต้อง พิจารณาแล้วก็ให้เสนอท่านรัฐมนตรี
ฮะ
นี่มันเป็นขั้นตอนที่ต้องทำแต่ถามว่าเวลาทำเนี่ยใครจะได้ประโยชน์ในช่องไหนเนี่ยมันก็ต้องลงไปในรายละเอียดว่าคนเหล่านี้เขาควรจะได้รับหรือไม่เพราะฉะนั้นที่ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์บอกเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะตรงข้อ42ที่ผมได้ยินข่าวมาคิดว่าน่าจะตรงนะครับ
อ่า
ก็บอกว่าแต่มันมีระเบียบของกรมราชทัณฑ์ในข้อ47นี่
อืม
17วงเล็บ 2 ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเอาอันนี้แล้วอันนี้ชงปุ๊บจบเลยไม่ใช่
คือไปล้อเข้ามาอีกทีนึง คือยืนยันว่าไม่ได้ออกกฎกระทรวงปี62มาเพื่อต้องการจะปล่อยคนเหล่านี้เอางี้
ไม่ใช่ โอ้โห
ดีกว่า
ถ้าจะไปคิดอย่างนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นมันไปทำให้กฎหมายมันเพี้ยน
ฮะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย ท่านเป็นผู้บริหารกระทรวงนี้แต่ท่านไม่ได้จบกฎหมายนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอท่านไม่ได้จบกฎหมายเนี่ยสิ่งที่ท่านมีอยู่ก็คือ ท่านจะต้องดูละเอียดมากกว่าปกติ
ฮะ
ท่านต้องถามนักกฎหมายโดยเฉพาะยิ่งคือผมก็อยู่ข้างตัวท่านนั่นแหละ
อืม
ผมก็ต้องช่วยท่านดู
อืม
นะครับว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มินเมหรือผิดหรือจะทำให้เกิดปัญหาไหม
ฮะ ฮะ
ดูละเอียดรอบคอบมากนะครับ
อันนี้เราก็
ครับ
ณขณะนี้
ถูกครับ
ก็ให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการอิสระ
อ๋อถูกต้องครับ
ที่ได้รับการแต่งตั้งแต่ทีนี้มันก็มีอยู่อย่างนี้ครับว่าเช้าวันนี้
ถูกต้องครับ ฮะ
ก็คือเช้าวันนี้เลยนะฮะสื่อมวลชนเนี่ยผมถืออยู่ในมือเลยนะ
ฮะ ครับครับครับ
มีการเปิดเผยผลโพล
ครับ
การสำรวจความคิดเห็นประชาชนเรื่องการลดโทษในคดีสำคัญ
ครับ
ปรากฏอย่างนี้ครับว่า มี การไปสำรวจ ประชาชน50%เลยนะครึ่งหนึ่ง
ครับ
บอกว่าไม่ควรมีการลดโทษให้แก่นักโทษคดีทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
รองลงมา 26.27 อันนี้นะครับบอกว่าก็ไม่ควรลด
ครับ ครับ
แต่ถ้าจะลดต้องรับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของโทษคือแปลว่าก็ไม่อยากให้ลดถ้าจะให้ลดต้องรับโทษมาแล้วกึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
อีก 22 ระบุว่าควรมีการลดโทษตามที่กฎหมายบัญญัติไว้
ครับ
นี่ก็เข้าเกณฑ์อย่างที่คุณว่าทีนี้ยันอย่างนี้ครับประเด็นคือ จนถึงวินาทีนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้เป็นหน้าที่องค์กรอิสระผมเนี่ยพร้อมให้ตรวจสอบอยู่แล้ว ปีหน้าเป็นไปได้ไหมว่าเราท่านรัฐมนตรีเนี่ยเมื่อเห็นกระแสเห็นความต้องการประชาชนแขวนเรื่องทุจริตเอาไว้ก่อนเลยไม่ลดโทษจะทำยังไงก็ได้เป็นไปได้ไหม
คือผมเรียนนี้ฮะว่า กฎหมายเนี่ยเวลาเขาเขียนมาเขาเขียนมาถ้าเขาเขียนให้เราแบบนี้
อืม อืม
นะครับต้องกลับไปก่อนนี้ว่า ทางจริงๆแล้วเนี่ยทางฝ่ายผู้ที่เป็นผู้ที่เสนอกฎหมายออกกฎหมายร่างกฎหมายยกเลิกกฎหมาย
ฮะ ฮะ
เขียนมาสิครับ โทษอย่างเนี้ย เอากันแบบประหารชีวิตเลยก็ได้
อืม
มันก็ปฏิบัติง่ายๆ
ฮะ
แต่ผมบอกว่า ในรายละเอียดของคนที่โดนคดี157เนี่ย มันมีเยอะมาก บางคนโดนโทษแบบเล็กๆอ่ะ500 600 บาท แต่ติดคุก แล้วบางคนก็ทุจริตกันเป็นหมื่นล้านแสนล้าน
ฮะ
ก็ติดคุก
อ่า
ผมเลยบอกว่าสิ่งเหล่านี้ เราต้องไปพิจารณากันครับพวกผมเนี่ยมีหน้าที่ปฏิบัติ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดว่าจะให้โทษเนี้ยมันมีหรือไม่มีนะครับคุณก็เขียนกฎหมายลงไป
อืม
แล้วเราจะทำ ไม่ได้ ผมเองก็เป็นผู้เสียภาษี ใช่ไหมครับก่อนมาเป็นเลขานุการรัฐมนตรีก็ทำอาชีพก็เสียภาษี
ฮะ อืม อืม
เวลาคนทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ผมเนี่ยไม่เคยรู้สึกยินดียินร้ายคนเหล่านี้เลย
ฮะ
ผมเนี่ยไม่ชอบ
ฮะ
เพราะฉะนั้น ประหารได้อยากให้ทำเลย
อืม
ถ้าทุจริตนะ คิดอย่างนี้แต่ เรื่องจริงทำอย่างนั้นได้ไหม
ทีนี้ก็เลยถามไปว่าเป็นไปได้ไหมในขณะที่กำลังชุลมุนวุ่นวายเนี่ยรอบหน้า
ฮะ
ถ้ายังเป็นท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์อยู่
ฮะฮะ
หยุดไว้ก่อนได้ไหมสำหรับคดีใหญ่ๆอย่างนี้อย่างที่เมื่อกี้ช่วงสองคุยบอกโอ้ยมันอื้อฉาวขนาดนี้คิดว่าไม่ได้เป็นไปได้ไหม
ครับ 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 เดี๋ยวต้องไปคุยกับทางทีมกฎหมายเลย
อ่า
ผมรับไปคุยเดี๋ยวอาจจะเป็นหน้าที่ที่เข้าไปดูให้
อืม อันนี้ตอบประชาชนนะ
ไม่เป็นไรครับ ก็ตอบได้ครับเพราะว่า
ฮะ
เรื่องอย่างที่บอกอะว่าอะไรที่เป็นความต้องการของประชาชนเนี่ยนะครับแล้วส่วนใหญ่แล้วมันไม่เกิดผลกระทบในเรื่องของกฎหมายอย่าลืมว่ากฎหมายเนี่ยนะครับมันมีทั้งออกกฎหมายมาย้อนหลังเป็นคุณ
อืม ครับ
นะครับออกกฎหมายย้อนหลังเป็นโทษเนี่ยมันไม่มี
อืม
นะครับผมเรียนมาผมก็คิดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามถ้ามันเป็นเรื่องที่ได้ประโยชน์ ทำให้หมดแล้วฮะเราไม่เคยปิดประตูเลย
ฮะ
เราเข้ามาทำที่นี่นะงานหนักมากนะครับเราก็ทำเต็มที่ทุกเรื่องนะครับ
ครับ อืม ฮะทีนี้ทางฝั่งของรัฐมนตรีก็เอาละเขาก็เชื่อกันว่ารัฐมนตรีก็คงไม่ได้เข้าไปแทรกแซงหรอกไม่ได้คิดขนาดนั้น
ครับ ครับ
แต่เมื่อเป็นผู้คุมนโยบาย
ฮะ
จะคุยอะไรให้ประชาชนคุยก่อนไหมนอกจากจะบอกว่าให้เป็นหน้าที่องค์กรอิสระผมกรรมการอิสระผม
ครับครับ ครับ
รายงานนายกแล้วผมไม่ได้ผิดจะออกมาแสดงบอกก่อนไหมว่าปีหน้าทุจริตผมไม่ ซึ่งระดับนโยบายสามารถทำได้เหมือนท่านไพบูลย์ทำ
ครับ ครับ
จะทำกันได้ไหม
คือ ถ้าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องนโยบายเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ยท่านถือเกณฑ์ในการที่จะทำให้สังคมเนี่ยมีความสบายใจเนี่ย
ฮะ ครับ
ท่านก็ยึดเรื่องนี้แต่บนความสบายใจอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีหลักกฎหมายที่มันไปได้ด้วย
ครับ
นะครับถ้ามันไปได้ทำอยู่แล้วครับ
อืม
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเรียนเลยฮะว่าฝากทางพี่น้องประชาชนเลยนะครับว่า
นะ
เรื่องทุจริตเรื่องสิ่งเหล่านี้ ผมไม่ชอบ
ฮะ
แล้วถ้าเกิดผมรู้ว่าใครที่ทำลักษณะดังกล่าวเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับคนกลุ่มนี้ ไม่ต้องรอให้ใครมาทำหรอกครับ
ครับ
ผมจัดการเอง
ฮะ
นะครับผมก็ถือว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่รับไม่ได้แต่ว่าในเวลานี้ผมได้ตรวจสอบทุกเรื่องราวแล้วในเรื่องของเกี่ยวกับเอกสารว่าผิดกฎหมายตรงมุมไหนหรือไม่เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายครับ
ครับ อืม ฮะ ฮะ อีกข้อหนึ่งอันนี้หลายคนถามมา ไม่ว่าจะเป็น เขาให้สัมภาษณ์นะ
ครับ
คุณมานะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
หลายๆท่าน
ครับ
จริงไหม การจัดลำดับชั้น นักโทษ
ครับ
มันไม่ได้มีแค่ชั้นเยี่ยมหรอก
ครับ
มันยังมีชั้น VIP VVIP อีกจริงไหม
ฮะ คือต้องลองไปติดคุกดูแล้วจะรู้
โอ้ไม่หันไปทางอื่นสิครับ
ว่า <laughs> คือต้องลองไปติดคุกดูแล้วจะทราบว่าจริงๆแล้วผมบอกงี้นะ
ฮะ
ผมเคยมีโอกาสเข้าไปตรวจเรือนจำแล้วผมไปเจออดีตปลัดกระทรวงคนหนึ่ง
อืม
ที่เป็นปลัดกระทรวงที่โดนเรื่องทุจริตเรื่องเงินเหมือนกัน
อ่า
นะครับแล้วก็ ผมเดินเข้าไปเนี่ย
ที่ดังๆอ่ะ
ดังๆเลยที่เกี่ยวกับเรื่อง ขนส่งนี่แหละ
อืม
แล้วไปผมก็เห็นผู้ต้องขังนั่งกันเป็นร้อยเลยนะ
อืม
เขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะรวมอยู่
ออกมาแล้วด้วยนะออกมาแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เขาก็นั่งอยู่ผมเคยให้ทางกรรมการเข้าไปดูที่นอน ผมบอกเดี๋ยวนี้เนี่ยข้างในเรือนจำสะอาดนะ
อืม
เพราะว่าเขานอนเนี่ยเขาทำความสะอาดดีมาก
ฮะ
เผลอๆดีกว่าที่พวกเรานอนอีก
หมายถึงทำเองใช่ไหมอ่า
เขาทำเองเขาทำสะอาดมากแต่ถามว่าข้างในเนี่ยแต่ก่อนนอนเข้าไปใหม่ๆก็แออัด
อืม อืม
นะครับเราก็มีการบริหารโทษติด EM อะไรออกไปมันก็เบาลงนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง VIP หรือจะไปนอนติดแอร์ผมไม่รู้เลยว่านิยามคำว่า VVIP เนี่ย
ฮะ
มันคืออะไรนะครับ
อืม
เรื่องของ VIP กินสบายเหรอก็ทุกคนก็สั่งอาหารได้นะ จะทานอาหารของเรือนจำก็มี
อืม
จะมีญาติเอามาส่งเป็นอาหารสั่งกินก็ได้หรือนอนติดแอร์นี่ไม่มีแน่ๆ
อืม
นะครับก็นอนพัดลมเหมือนกันไฟก็เปิดจ้าสว่าง
ทุกวันนี้งบประมาณต่อหัวหนึ่งคนนี่ประมาณเท่าไหร่
ผู้ชายเนี่ยประมาณ 20,000 นิดๆต่อคนต่อปี
ต่อปี
ใช่ผู้หญิงเนี่ย 21,000 นิด
โอ้เดือนหนึ่ง1,000 กว่าบาท
ท้งปีต่อหัวต่อคนนะ
เฉลี่ยั เข้าใจ
ผมถามว่าบางทีเนี่ยในเรือนจำเนี่ยเราก็แบกภาระสิ่งเหล่านี้ไว้เยอะมาก
อืม
บางคนเนี่ยโดน เคยได้ยินบางคนพูดนะ ที่เข้าไปในเรือนจำเพราะอะไรรู้ไหม อยู่ข้างนอกไม่มีข้าวกินก็เลยอยากเข้าไปอยู่ข้างใน
อันนั้นปล่อยเข้าไปอันนั้นเป็นกลุ่มพิเศษ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นมันจะมีอย่างถามว่าถ้าเราเอาเข้ามาอยู่ข้างนอกมา
ฮะ
อย่าลืมนะครับคำว่าราชทัณฑ์เนี่ย
อืม
มันคือการนำคนที่กระทำความผิดนะมาขัดเกลาหล่อหลอมนิสัยแล้วทำให้เขาดีนะแล้วกลับคืนสู่สังคม
ครับ ครับ
พวกเรามีหน้าที่ทำแบบนี้
อืม
เราไม่มีหน้าที่ที่เข้าไปแล้วจะต้องเพราะแต่ละคนที่เข้าไปฝึกอาชีพไม่ว่าจะเป็นฝึกอาชีพบางคน เรียนภาษานะครับบางคนออกมาเป็นช่างบางคนเป็นนักร้องบางคนทำทองบางคนเนี่ยมีเรื่อง
ฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของรับโทรศัพท์อ่ะ กับบริษัทค่ายดังเนี่ยก็มีนะครับ
อ่า อ่า
บางคนนี่ติดคุกข้างในแต่ส่งเงินมาให้คนข้างนอกได้
อืม
อันนี้นั่นหมายความว่าเราไม่ได้มีเรามีหน้าที่ที่ต้องเอาคนที่เข้ามาแล้วหล่อหลอมและให้กลับคืนสู่สังคมใหม่
ฮะ
ไม่ได้มี ความคิดว่าใครเข้ามาเป็นใครอย่างไรเพราะทุกคนเข้ามาเนี่ยนะครับต่อให้ใหญ่ขนาดไหนนะครับก็เล็กกว่าผู้คุมเรือนจำอยู่ดี
คือตอนนี้คนที่เขาพูดกันนะเขาเข้าใจประเด็นนี้ผมว่าทุกคนนะเข้าใจเขาบอกว่า คนเหล่านี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนทุจริตจำนำข้าวไม่ว่าจะเป็นคนรับสวย
ครับ ครับ
ที่อีกคนหนึ่งที่มีชื่อ
ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรที่เคยมีข่าวพัวพันเรื่องเกี่ยวกับโกง
ครับ ครับ ครับ
ทั้งหมดเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยต้องถูกคนชี้หน้าตราหน้าว่าขี้โกงแต่พอเข้าไปข้างในทำไมดูดีบริสุทธิ์ผุดผ่องกันทุกคนเลยเขาถามกันอย่างนี้
ครับ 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 ก็ในนั้นเนี่ยมีแต่ข้อหาทั้งนั้นเลย คือคนที่เข้าไปอ่ะ
มันเป็นโลกของเขาอะนะ
มันเป็นส่วนของเขาอ่ะมันจะดูดีหรือไม่ดีผมแบ่งไม่เป็นอ่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมแต่ผมรู้ว่าคนที่เข้าไปในนั้นคือคนที่
ฮะ
ศาลมีคำพิพากษาให้จำคุก
ครับ
ใช่ไหมครับหรือคดีอยู่ระหว่างพอเวลาคดีอยู่ระหว่างศาลยกฟ้องออกมาบอกบริสุทธิ์
อืม
ใช่ไหมครับแต่เขาอาจจะทำผิดก็ได้
ฮะ
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าพยานหลักฐานเพียงพอเอาผิดหรือไม่
ครับ
แต่คนที่อยู่ข้างในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลักวิ่งชิงปล้นโจรกันช่อยักรับทุกคนถือว่าเข้าไปแล้วถ้าศาลมีคำพิพากษามันเหมือนกันหมด
อืม
เพียงแต่ว่าต่างกันในเรื่องของคดีความ
ฮะ
ต่างกันในเรื่องของอัตราโทษที่ได้รับใช่ไหมครับส่วนการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือไม่เนี่ยมันเป็นเรื่องของเขา
อืม ฮะ
ถ้าเขาทำตัวดีเขาก็ได้ลดชั้นปรับโทษชั้นโทษทั้งหลายทั้งปวงเพราะนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่าทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
กฎหมายเนี่ยมันเขียนมาให้เราทำ
ฮะ
แล้วเราก็เดินตามสิ่งที่กฎหมายมีถ้าคุณอยากให้เปลี่ยนพวกคุณก็เปลี่ยนมาให้เรา
ครับ
เราก็จะได้ปฏิบัติตามที่คุณอยากให้เปลี่ยนนะครับแล้วบางคนเนี่ยอยู่มาตั้งนานนะครับก็ควรจะไปเปลี่ยนซะไม่ใช่ว่าตอนที่ไม่ได้อยู่แล้วมาบอกให้พวกผมเปลี่ยน
อืม อ่า
ผมก็บอกว่าผมก็เพิ่งมาได้ไม่กี่ปีทำตอนนี้เนี่ยพยายามทำให้เต็มที่แล้ว
ฮะ
นะครับเปลี่ยนนะครับถ้านักโทษทุจริตเนี่ยแล้วทำให้บ้านเมืองเสียหายเขียนเกณฑ์มา
อ่า
เขียนลงมาแล้วจะทำให้
อ่า ถ้าอย่างนั้นก็ฝากไปใน 3-4 ประเด็นนะครับเรื่องที่เปิดเผยได้
ครับ ครับ ครับ
ช่วยนำมาเปิดเผยต่อสาธารณชนหน่อยผมว่ามันจะดีกับตัวรัฐมนตรีเอง
ครับ ครับครับ
2
ครับ
การจัดชั้นคนเหล่านี้เขาทำอะไรได้แค่ไหนเปิดเผยได้แค่ไหนนะแล้วก็ 3
ครับ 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 ครับ
นอกจากที่จะรอกฎหมายแล้วรัฐมนตรีจะประกาศอะไรก่อนไหมนอกจากที่จะรอคณะกรรมการอิสระ
ครับ ครับ ครับ
นะครับเอาละครับคุณผู้ชมทั้งหมดนี้แหละก็เป็นเรื่องที่ผมพยายามจะถามคุณธนกิจผมว่าก็ชี้แจงออกมาในแต่ละประเด็นได้ค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับส่วนคุณผู้ชม ยังมีคำถามใดก็ฝากกันเข้ามาถ้าเป็นไปได้ขอเรียนเชิญใหม่
ครับ ครับยินดีครับ
นะฮะเอาละครับแล้วกลับมาพบกับ Top News Talk ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 4 ทุ่ม 20 กับแขกรับเชิญแบบนี้นะครับวันนี้ผมและว่าที่ร้อยตรีธนกฤตจิตรอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ